เป็นความหวัง เดียวที่ลุงยา ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับ ที่ได้กลีบซ้อนมาวันนี้นะครับ ถือว่าคุ้มในการทดลองแล้วก็ขยายพันธุ์กลีบซ้อนนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงยาประสบความสำเร็จในการผสมสายพันธุ์กลีบซ้อนนะครับ ก็ ต้นแม่เขา9 กลีบนะครับ แล้วก็ไส้เกสรสีแดง แต่ว่าต้นแม่เขาสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ อันนี้คือเมล็ดที่ได้จากต้นแม่นะครับ กลีบซ้อน ก็ แต่ว่าไส้เกสรเขาสีเหลืองนะครับ แต่ว่าถึงไม่ได้ไส้เกสรลุงยาก็ได้กลีบเข้ามาก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ไส้เกสรเขาสีเหลืองนะครับไม่ได้ไส้เกสรมาแม่มาไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าได้กลีบมานะครับ เดี๋ยวลุงยาจะนับนะครับอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 กลีบ แบบต้นฉบับของต้นแม่เลยนะครับ <laughs> ตื่นเต้นเลยลุงยานี่นะครับ อันนี้เพิ่งบานดอกแรกนะครับ หลังจากลุ้นมา <laughs> เป็นปีหรือ2 ปีได้เลยนะครับ <laughs> หลังจากรอมา2 ปีนะครับ ลุงวันนี้ ถือว่าลุงยาประสบความสำเร็จนะครับ ได้กลีบซ้อน9 กลีบ <laughs> ตามความฝันนะครับ ความฝันก็คือ แต่ว่าถึงจะไม่ได้ไส้เกสรมา ต้นแม่เขาไส้เกสรแดงนะครับ แต่ต้นนี้ ลูกไม้ ที่เป็นเมล็ดจากกลีบซ้อนนะครับ เป็น สีเหลืองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วเดี๋ยว ดอกต่อไปลุงยาก็จะนำไส้เกสรสีแดงมาผสมนะครับ เพื่อให้ เมล็ดพันธุ์และลูกของเขาเป็นไส้เกสรสีแดง แล้วก็เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกในรอบ1 ปีนะครับ1 ปีที่ลุงยา ทำต้นแม่เขาเน่านะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เป็นความหวัง เดียวที่ลุงยา ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะครับ ที่ได้กลีบซ้อนมาวันนี้นะครับ ถือว่าคุ้มในการทดลองแล้วก็ขยายพันธุ์กลีบซ้อนนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก1 เดือน หลังจากลุงยาคัดแยก ต้นสายพันธุ์แล้ว ลุงยาก็จะแบ่งขายเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอชมนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็ <laughs> ต้นนี้ก็เป็นเมล็ดของลูกไม้กลีบซ้อนนะครับ ต้นแม่ก็คือไส้แดงนะครับ กลีบ9 กลีบ วันนี้ลุงยาก็ประสบความสำเร็จนะครับ ผสม ได้ส่งแม่มานะครับ9 กลีบนะครับ ได้ส่งแม่มา ต้นนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าไส้เกสรไม่ได้มานะครับ ไส้เกสร เขาเป็นสี เหลืองนะครับ ส่วนต้นแม่ไส้เกสรก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็ <laughs> ได้กลีบซ้อนมาแล้วตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ลุงยาก็ยังไม่เสร็จนะครับในการ ปลูกบัวนะครับ ก็ เดี๋ยวลุงยาปรับเปลี่ยนพื้นที่ สักระยะหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวลุงยาก็จะแบ่งขายให้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่ทักเข้ามาเนาะ ลุงยารอดูฟอร์มสักระยะหนึ่งนะครับว่า เพราะตอนที่ลุงยาหรือร้างราก เพิ่งจะฟื้นนะครับเพิ่งจะฟื้น ก็ จะใช้เวลาประมาณสัก20 วันลุงยาก็จะเช็คดูนะครับว่า ต้นไหนที่จะเหมาะเป็น เอาไว้ทำ สายพันธุ์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยัง รอดูฟอร์มนะครับ เพราะว่า ลุงยาล้างรากไว้หมดเลยนะครับ ก็รอให้ เขาออกดอกก่อนนะครับ บางต้นก็เพิ่งจะฟื้นนะครับ ก็ มาถึงต้นนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ตื่นเต้นและก็สุดยอดเลยต้นนี้ลุงยาประสบความสำเร็จนะครับในการ ได้กลีบซ้อนคือกลับคืนมานะครับ แต่ว่าใส้เกษรเขาสีเหลืองก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโรงเพาะชำ นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นชายชนนะครับ